เราได้เห็นความพยายามที่จะใช้พลังงานให้มีประสิทธิภาพจากการเผาเซรามิก จากการปรับเปลี่ยนเตามังกรรุ่นแรกมาสู่เตาเผาผนังไฟเบอร์ และในวันนี้ มีเตาที่ปรับปรุงดีขึ้นกว่าเดิมอีกขั้นหนึ่ง นั่นคือเตาเผาระบบอัดอากาศ
ถ้าพูดถึงเซรามิกก็ต้องมาที่นี่เลยครับ เมืองรถม้าลำปาง และถ้าจะไปดูให้ลึกซึ้งถึงการผลิตจริงๆแล้วล่ะก็ต้องมาที่ธนบดีเลยครับ
จากประวัติศาสตร์ของโรงงานนี้เราจะใช้ลักษณะเตาฟืนก่อนนะครับจากประมาณ ห้าสิบ ปีที่แล้ว ซึ่งตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ หลังจากนั้นเราก็เปลี่ยนมาใช้เตาแก๊ส ก็จะประหยัดพลังงานได้อีกระดับหนึ่ง ขณะนี้ที่เราเปลี่ยนมาใช้ก็จะเป็นเตาที่ทันสมัยที่สุดนะครับในวงการเซรามิก ก็คือเตาในลักษณะของ การใช้หัวพ่นไฟนะแล้วก็ใช้แรงดันของลม
นี่ไงครับ หน้าตาของเตาที่ทันสมัยที่สุดในวงการเซรามิกขณะนี้ ทั้งแข็งแรงทนทานและมีประสิทธิภาพสูง ตั้งแต่เรื่องของความเร็ว เพราะเตาแบบเดิมใช้เวลาในการเผาและรอให้เตาเย็นตัวถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขณะที่เตารุ่นใหม่นี้ใช้เวลาเพียง แปด ชั่วโมงก็สามารถนำผลิตภัณฑ์ออกจากเตาได้ อีกส่วนที่เป็นของดีแน่นอนสำหรับธุรกิจก็คือการประหยัดเชื้อเพลิงพวกแก๊สได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ ผู้ผลิตก็ยิ้มแฉ่งเลยละครับท่านผู้ชม
ตัวเตาลักษณะนี้ก็คือการนำความร้อนเข้าไปแล้วก็อัดด้วยอากาศนะครับเพื่อให้เกิด ความรวดเร็วแล้วก็ใช้พลังงานอย่างเต็มที่ทำให้ความร้อนที่ออกไปเนี่ยค่อนข้างจะน้อยครับ
ระบบการทำงานของเตานี้นะครับ จะเป็นลักษณะการเผาแบบอัดอากาศด้วยความเร็วสูง และติดตั้งพร้อมกับพัดลมอัดอากาศที่อยู่ด้านหลังเครื่องโดยระบบจะอัดอากาศเข้าไปยังหัวเผาที่ออกแบบมาเฉพาะที่มีอยู่สองจุดคือที่ประตูและด้านในของเตา เพื่อให้เกิดเปลวไฟความเร็วสูงจากหัวเผาเข้าไปในเตา ซึ่งเปลวไฟความเร็วสูงนั้นจะส่งผลให้เกิดการหมุนเวียนของไอความร้อนที่อยู่ภายในเตาทำให้ความร้อนกระจายอย่างทั่วถึงและรวดเร็ว และที่ขาดไม่ได้อีกอย่างก็คือตัวเตาจะบุด้วยฉนวนเซรามิกไฟเบอร์ที่มีความหนาแน่นสูงเพื่อให้ทนกับเปลวไฟความเร็วสูงอีกด้วยนะครับ และนอกจากผู้ผลิตจะคำนึงถึงเรื่องของเตาเผาที่เน้นแบบประหยัดพลังงานแล้ว ท่านผู้ชมลองสังเกตภายในโรงงานแห่งใหม่นี้ดูสิครับ ดูแล้วสว่างโล่งสบายตา แทบจะไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเลยใช่ไหมครับ เหตุผลนะหรือครับ ก็เพราะที่นี่เขาเน้นอาคารที่ประหยัดพลังงานด้วย โดยบนหลังคาจะบุด้วยฟอยล์อย่างที่เห็นเพื่อลดความร้อนและลดความดังของเสียงทำให้บรรยากาศภายในโรงงานไม่ร้อนเกินไปนั่นแหละครับ แหม อย่างนี้เรียกได้ว่าเป็นเซรามิกที่อนุรักษ์พลังงานจริงๆเลยนะเนี่ย แล้วก็เป็นอย่างนี้มานานนับสิบปีแล้วล่ะครับ ตั้งแต่เตาเผาเซรามิกประหยัดพลังงานรุ่นก่อน ที่ปัจจุบันทางโรงงานเก่าก็ยังมีการใช้งานอยู่นะครับ
อันนี้คือเตาแก๊สค่ะ เตาแก๊สจะใช้เวลาเผาประมาณแปดชั่วโมงค่ะ เผาเสร็จประมาณแปดชั่วโมงแล้วพรุ่งนี้เช้าออกได้ค่ะ ค่ะรอให้เย็น ช่วงกลางคืนนี่จะเย็นแล้วค่ะ ช่วงกลางคืนเย็นแล้วตอนเช้าเราก็เปิดเตามาได้เลย อันนี้ใช้มาสิบกว่าปีแล้วค่ะ แต่ถ้าเสียตรงไหนเราก็ซ่อม แต่โอกาสซ่อมมีน้อยมากค่ะ มีน้อยมาก เพราะว่าส่วนมากที่เราซ่อมคือมีไฟเบอร์ ไฟเบอร์จะเสียค่ะ คือมันอาจจะมีรูรั่วนิดหน่อย เราทำให้เราเปลืองแก๊สแค่นั้นเองค่ะ
เห็นไหมล่ะครับ นี่คือแนวคิดเรื่องการประหยัดพลังงานที่มีมานาน ซึ่งจุดนี้นะครับ นับเป็นสิ่งสำคัญในวงการธุรกิจที่ผู้ผลิตจะอยู่รอดได้ ก็ต้องอาศัยการลดต้นทุนการผลิตอย่างนี้ล่ะครับ
วิธีเดียวกันได้ที่เราจะอยู่รอดก็คือการพยายามลดต้นทุนการผลิต ซึ่งถือว่าเป็นกำไรภายใน ซึ่งเราสามารถจะหาได้นะครับ ไม่ว่าจะเรื่องของพลังงานความร้อนพลังงานจากแก๊ส พลังงานของการใช้แรงงานคน รวมทั้งไฟฟ้า ซึ่งเราต้องทำทุกวิถีทางที่จะให้พวกเราอยู่รอดได้ในวันนี้และอนาคตครับ
ปัจจุบันผู้ผลิตเซรามิกต้องปรับปรุงเพิ่มประสิทธิภาพในการแข่งขัน เพื่อให้อยู่รอดในตลาดให้ได้ ซึ่งสิ่งสำคัญที่จะต้องปรับปรุงอย่างเร่งด่วน ก็คือการใช้พลังงานให้มีประสิทธิภาพ
สนับสนุนโดย โรงงานยาสูบกระทรวงการคลัง